สวัสดีครับ PIK PIKChannel ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Black Clover Mobile ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำทีมที่ใช้สู้กับบอสแพคคินานะครับ หรือตัวบอสนาคีนั่นเองนะครับ ในชั้นที่ หก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่าผมเนี่ยใช้ทีมแบบไหนนะครับ แล้วก็สาเหตุอะไรถึงใช้ทีมแบบนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาทีมที่ผมใช้ในการผ่านบอสแพลตคินานะครับ หรือบอสนาคีในชั้นที่ หก นะครับ ใน wave แรกนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเซต ทีมลด turn นะครับ ก็คือจะเป็นทีมที่เร่งเกจขึ้นมานะครับ แล้วก็ลด turn ของบอสเพื่อไม่ให้บอสได้เล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครไม่มีจูเลียสกับการ์ดอ่ะ ผมคิดว่ามีอีกทีมหนึ่งที่สามารถเล่นได้นะครับ นั่นก็คือทีม One Hit Kill ครับ ก็จะมีเป็น
マブダチは助けないとな。
ไลอานะครับ แล้วก็เป็นตัว อ่าโค้ดนะครับ
アリーには指一本触れさせねえ。
แต่ถ้าใครมีจิ๊บโซใช้จิ๊บโซก็ได้นะ แต่ผมไม่มีจิ๊บโซนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่เลย
この程度の戦いに私を呼ぶとは
นะครับ เซตที่ใช้ผ่าน ดัน แปดสิบห้า นั่นแหละครับผมว่าน่าจะสามารถ
情けない。
burst damage บอสทีเดียวตายได้ในชั้นที่ หก นะครับ ผมว่าทำได้ แต่ว่าในคลิปที่ผมอัดไว้ใน stream เนี่ย ผมใช้เป็นเซตลด turn นะครับ ลด turn บอสไม่ให้บอสได้เล่นนะ แต่ผมคิดว่าเซตเนี่ยน่าจะใช้ได้ เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาไปลองเซตเนี่ยในชั้นที่ เจ็ด ดูนะครับ เดี๋ยวไว้ผมถ้าผมสามารถใช้เซตเนี่ยผ่านชั้น เจ็ด ได้ผมจะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับทีมที่หนึ่งนะครับ ทีมที่ หนึ่ง ผมมองว่ามี สอง ทีมที่ได้นะครับ ก็คือทีมจูเลียสนะครับที่เอาไว้ลด turn กับเร่ง turn นะครับ แล้วก็ทีม One Hit Kill นะครับสำหรับ wave ที่หนึ่งนะผมว่าได้นะครับ ส่วน wave ที่สองนะครับก็จะเป็นทีมเปิดเกาะนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโนเอลนะครับกับลาเดสนะครับเอาไว้เปิดเกาะแล้วก็ ตีโต้บอสนะครับเอาไว้เคาน์เตอร์บอสอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวเซลลี่ก็จะเอาไว้ buff ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะค่า Magic Attack ให้กับตัวโนเอลนะครับเพื่อให้โนเอลเปิดเกาะแรงขึ้นนะครับ แล้วตัวฮิลนะครับตัวฮิลก็คือตัวชามี่ถ้าใครไม่ใครไม่มีชามี่ก็ใช้เป็นตัวมิโมซาก็ได้นะครับ ส่วนทีมหนึ่ง ทีมหนึ่งตอนแรกที่เป็นทีมจูเลียสนะครับนี่อ่ะจูเลียส
さて、
แล้วก็
を見せてくれる。
โลตัสมาร์ท
いやー、誰
หลายๆคนจะชอบถามว่าแล้วถ้าผมไม่มีโลเอ่อไม่มีมาร์ทล่ะ
俺の
ถ้าไม่มีมาร์ทเนี่ยก็สามารถใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ครับ เพราะว่ามาร์ทไม่ได้เป็นส่วนประกอบหลักอะไรสักเท่าไหร่นะ ก็ใช้เป็นเอ่อ เนี่ยชุดว่ายน้ำก็ได้ครับ เอามาแทงก็ได้ หรือว่าถ้า ไม่ได้ปั้นนะครับ ก็ใช้เป็นชามี่ เอส อาร์ มาฮิวเล่นก็ได้ครับ
済ませてご
อืม เพราะว่าตัวหลักๆจริงๆอ่ะมันคือตัวจูเลียสนะครับกับโลตัสนะครับ
飯にするのだ。
ตัวลดเกตบอสนะสองตัวนี้เท่านั้นที่แบบสำคัญนะครับ ส่วนมาร์ทเนี่ยมันเหมือนเป็นตัว มายืนคู่กับตัวโลตัสเพื่อเอ่อลดความเร็วบอสตอนที่ใช้ skill ประสานแค่นั้นเองนะ ก็คือบทบาทไม่ได้สำคัญเท่าไหร่สำคัญแค่ สอง ตัวเลยครับ ก็คือจูเลียสกับโลตัสและจูเลียสต้องมีการ์ดครับสำคัญที่สุดเลย เดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์สวมใส่กันดีกว่าสำหรับเซตอุปกรณ์นะครับ ตัวแรกเลยก็เป็นตัววันทอสแล้วกันนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเซต speed นะครับ ก็จะเป็น speed ดาว สี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันดาว สอง ชิ้นนะครับ เพื่อให้ตัววันทอสเนี่ยมี defense เพื่อรับ damage ของบอสหรือ monster ใน พี วี อี ได้ในระดับหนึ่งนะครับ จะได้ไม่ตายง่ายจนเกินไปนะ แล้วก็ตัว damage ของทีมแรกนะครับ ก็คือจูเลียสนะครับ
君の魔法は
จูเลียสผมจะใส่เป็นเซต damage เวทนะครับ แล้วก็จะมี cri rate อยู่ที่ หกสิบแปด นะครับ cri dam อยู่ที่ แปดสิบห้า นะ แล้วก็ damage เวทอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ damage อ่า attack ธรรมดานะครับ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ รวมแล้วก็น่าจะประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ได้นะ เออ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็คือโลตัสนะครับ โลตัสก็จะใส่เป็นเซต damage เวทของเหลือนะครับ ที่ผมมีมีเหลือเหลือไว้ ผมก็เอามายัดให้โลตัสหมดเลยนะ damage เวทโลตัสก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ บวก attack อีก ห้าพัน นิดๆนะครับ แล้วก็ cri rate สี่สิบเอ็ด cri dam ห้าสิบเอ็ด นะครับ ของโลตัสนะ ส่วนตัวมาร์ทนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเซตป้องกันนะครับ หมดเลยนะครับ ยกเว้น หนึ่ง ชิ้นก็คือตัวนี้นะครับ ใส่เป็นอ่า Magic Attack นะครับ เพื่อให้ตัวมาร์ทเนี่ยจะได้มี Defense Down นะครับ เซต Defense Down เพิ่มป้องกันมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น buff นะครับ จะเกิดขึ้นใน map เวลาต่อสู้เท่านั้นนะ ก็จะได้ Defense เพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัว Defense ก็จะอยู่ราวๆเกือบ สามหมื่น เลยนะสำหรับมาร์ทนะครับ อ่า ทีมสองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวแรกนะครับ โนเอลนะครับ damage หลักของทีมนะครับ แล้วก็ของ ไอ ดี ผมด้วยนะ ก็จะเป็น damage เวทนะครับ แล้วก็จะมี defense หนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อเอาไปยืนใน พี วี พี นะครับ ผมขี้เกียจสลับไปสลับมาก็เลยจัดเป็นของแบบนี้เลยนะนะครับ แล้วก็ cri rate นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ cri dam อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวลาเดสนะครับ ตัวเปิด buff ตัวที่สองนะครับ buff โลของเรานะครับ ก็จะใส่เป็นเซตอ่า defense สองชิ้นนะครับ แล้วก็อีก สี่ ชิ้นจะเป็นเซตอ่า damage magic attack นะครับ เพื่อกางโล่แรงๆนะครับนะแล้วก็จะมีเซตดาวหนึ่งเซตนะครับ เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เซต speed หนึ่งเซตนะครับ ที่เป็นอย่างละสองนะ เพื่อให้ได้ buff ความเร็วตอนเริ่มนะครับ อืมแล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวชามี่เนาะตัว heal ของเรา ผมก็จะใส่เป็นตัวแถวบวกเลือดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตัวชามี่เนี่ยน้องจะ heal แรงตามเลือดนะครับ ตาม max เลือดนะครับ ก็เลยต้องใส่เป็นเลือดล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานะครับ ตัวสุดท้ายของเราก็คือตัว buff เซลลี่ แซลลี่ตัวนี้นะครับ ผมก็ใส่เป็นเซตของเหลือเหมือนกันอะไรเหลือๆเอามายัดให้ได้ก็เอามายัดให้ตัวแซลลี่หมดเลยนะครับเออประมาณนี้เลยสำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับอ่ะเมื่อกี้เราก็ได้ดูอุปกรณ์สวมใส่ของแต่ละตัวไปหมดแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งเพราะว่าทีมแรกอ่ะผมพูดไปแล้วว่า ไม่มีตัวไหนสามารถเอาตัวไหนแทนได้นะครับ แต่ทีมที่สองเนี่ยผมยังไม่ได้พูดเลยเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าเกิดว่าไม่มีตัวไหนในทีมสองเราสามารถใช้ตัวไหนแทนได้บ้างนะครับสำหรับตัวแรกนะครับ ตัวแท้งของเรานะครับ ถ้าไม่มีลาเดสนะครับ ตัวเนี้ยทุกคนต้องมีแน่นอนนะครับแอตตาชุดว่ายน้ำนะครับ เพราะมันเพิ่งแจกไปในกิจกรรมที่ผ่านมานะครับไอชายหาดเนี่ยนะครับ ก็สามารถเอามาแท้งได้นะเราก็ปั้นสักเลเวลแปดสิบนะครับ ก็น่าจะพอจะยืนได้แล้วใส่ของ defense ให้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เออ มันพอจะมีแบบ skill โยยงโยยุ แล้วก็ล้าง buff ล้าง debuff อะไรพวกเนี้ยนะครับ พอจะใช้ได้อยู่นะ แล้วก็สำหรับใครไม่มีเซลลี่นะครับ ใครไม่มีเซลลี่ก็ใช้เป็นตัวโกดก็ได้นะ เนี่ยเอาโกดมาเปิด buff ได้เหมือนกันนะครับ buff อ่าพลังโจมตีทั้งหมดให้กับตัวโนเอลกลางโล่นะครับ ก็จะได้โล่หนาๆนะ ก็จะได้ไม่ต้องพึ่งโล่ของลาเดสนะครับ แล้วก็ถ้าถ้ายังไม่มีโกดอีกนะครับ ก็ใส่สองฮิลไปเลยครับ มิโมซาไปอีกตัวหนึ่ง
私は
นะครับ damage ก็จะน้อยหน่อย
あなたと共に戦いますわ。
นะครับ เน้นให้มีอ่าตัวโนเอลเคาน์เตอร์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ฮิลสู้ไปเรื่อยๆนะครับ เออ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับตัวที่ใช้แทนใน wave ที่สองนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าอ่าวิธีสู้กับบอสเนี่ยมันมันต้องเล่นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปที่ผมอัดไว้ใน stream เมื่อเช้านี้ให้ดูไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเล่นเมื่อเช้าเลยนะครับสำหรับทีมนี้ที่เอาไปสู้กับบอสในชั้นหกนะ เนี่ยก็ set auto ไปชิวๆนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าโนเอลใส่อะไรบ้างนะครับ อ่านี่เราโดนตีหนึ่งทีนะครับ แล้วก็โลตัสแปะหมดสภาพกับลดความเร็วนะครับ จูเลียสลดความคล่องตัว แล้วก็ลดความเร็วของตัวมาร์ต่อ เพิ่มความคล่องตัวให้ทีมนะครับ นี่แล้วก็อัดมุ่งจู่โจมเพื่อให้เราตีแรงขึ้น แล้วลดเกรดบอสไปเมื่อกี้ นี่แล้วก็ลดไปเรื่อยๆครับ แค่นี้บอสมันก็ไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย เนี่ยดูดิอ่ะ อ่ะ นี่ นี่อ่ะ บอสได้เล่นที่ไหนเนี่ย เอา อ่ะบอสได้เล่นหนึ่งที เอ้าไม่ได้เล่นเนี่ย อ่ะ เนี่ยคือคือบอสไม่ได้เล่นเนี่ย เออ ตายแล้วบอสยังไม่ได้ตีตีแค่ turn แรก turn เดียวที่บอสได้ตบอ่ะ ด่านหกผมชิวแต่ด่านเจ็ดผมไม่รู้ด้วย เออ แต่ผมว่าน่าจะได้อยู่ด่านเจ็ดอะแต่ด่านหกคือชิลมากนะทีมเมื่อกี้ อ่า ทีนี้เราก็เปิด buff ไปครับ กลางโล่ไป ทามี่ฮิล ตาเดสกลางโล่เพิ่มไปอีก ทีเนี้ยหนาจัด ดู โล่ไม่ลดเลยมากคนดู โคตรชิวอ่ะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวพอเราติดพวกพิษอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราก็เอาชามี่นะครับล้าง buff นี่ล้างไปเรียบร้อย ไม่สะกิด โล่ยังไม่หมดเลยนี่ นี่ตีไป บอสชาร์จบอสชาร์จ โนเอลกลางโล่ฟับ โล่สองแสนแปดอะโนเอลอะ สวนไป เพิ่ม defense จะได้โดนเบาๆสวนไปห้าหมื่นสวนไปอีก อันนี้คือชิวโกโอวันตินจัด อ่ะล้าง buff ไปอีกล้าง debuff ไอความเสียหายต่อเนื่องไปนะครับ โนเอลกลางโล่ฟับ อ่ายิงมาไม่สะเทือนเคาน์เตอร์กลับ บอสติดยั่วยุของลาเดสด้วยนะเนี่ย เนี่ยจบแล้วด่านหก อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสู้กับบอสนะครับตัวแพคคิน่านะครับในชั้นที่หกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำชั้นที่เจ็ดให้อีกทีหนึ่งแล้วกันถ้าใครดูในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเปิด auto นะครับจริงๆชั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่เลยนะครับมันสามารถเซตนะครับตั้งค่าโจมตีแล้วก็ auto ไปได้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าผมตั้งค่า auto ไว้ยังไงบ้างนะครับเผื่อจะได้ไปเซตตามกันแล้วก็เปิด auto ตีไปเลยนะครับ สำหรับทีมแรกนะครับผมจะเซตเป็นแบบนี้เลย นี่นะ ตัววันทอสนะครับมาถึงใช้ skill buff ให้ตัวจูเลียสไปก่อนนะครับแล้วค่อยเปิด ulti ใน turn ที่สองนะครับส่วนจูเลียสนะครับก็ยิง ulti ใน turn แรกนะครับแล้วก็ลดเกจใน turn ที่สองนะที่สาเหตุที่ใช้แบบนี้เพราะว่าบอสมันจะเปิดเราก่อนหนึ่งทีนะครับเราไม่จำเป็นต้องรีบไปลดเกจมันก็ได้เราใช้ ulti ไปก่อนหนึ่งทีแล้วค่อยลดเกจใน turn ที่สองก็ได้นะครับส่วนโลตัสนะครับก็จะใช้เป็น skill หนึ่งนะครับเอ้ยไม่ใช่ skill หนึ่ง skill ulti นะครับเพื่อเอ่อแปะหมดสภาพให้กับตัวบอสแล้วก็ลดความเร็วนะครับจะได้แบบบอสจะได้โดนแรงๆเนาะแล้วก็มีใช้ skill ที่สองนะครับมันจะเพื่อไปแปะ อ่าไอ้ debuff มุ่งโจมตีนะครับ debuff มุ่งโจมตีเนี่ยมันจะส่งผลให้ตัวบอสเนี่ยโดน damage เท่ากับเวลาเราตีติดคีนะครับ ส่วนตัวมาร์ทนะครับก็จะใช้เป็น skill ประสานนะครับแล้วก็ skill stun skill ที่สองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับ wave wave แรกนะ ส่วน wave ที่สองนะครับ ผมก็จะใช้ลาเดสนะครับเปิด เพิ่มป้องกันไปก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วก็เปิดเกาะใน wave ที่สองนะครับ แล้วก็ส่วนโนเอลนะครับผมจะกางโล่นะครับกางเกาะเนี่ยตั้งแต่ wave แรกเลยนะครับแล้วก็ ulti ใน wave ที่สองเอ้ยใน turn ที่สองนะครับ ส่วนตัวเซลลี่นะครับก็จะใช้เป็น skill buff นะครับเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์เนี่ยแล้วก็เพิ่มพวกอัตราคีเนี่ยใน turn แรกเลยนะครับแล้วค่อยใช้ ulti ใน turn ที่สอง ส่วนตัวชามี่นะครับก็จะ ulti ตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับแล้วก็มาใช้ skill สองใน turn ที่สองนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีตั้งค่า auto ของทีมผมนะครับเอาลองไปตั้งตามนี้แล้วก็ไปเปิด auto กันดูนะครับผมคาดว่าน่าจะผ่านกันทุกคนนะถ้ามีตัวประมาณนี้แล้วทำของไว้ในระดับหนึ่งนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทีมที่ผมใช้ในการสู้กับบอสแพคคิน่านะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสามารถผ่านในชั้นที่หกได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปลงชั้นที่เจ็ดแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าตัวแต้มที่เราได้จากชั้นที่หกนะครับเราก็เพียงพอแล้วที่จะแลกของนะครับภายในร้านค้าทั้งหมดได้นะครับแต่ถ้าใครแบบอยาก challenge ตัวเองไปเล่นด่านที่เจ็ดก็ไม่ได้ว่านะครับสามารถลงได้แต่ผมจะแค่บอกว่าแค่เราผ่านด่านหกได้นะครับเราก็สามารถเก็บแต้มในแต่ละวันเนี่ยเก็บเหรียญในแต่ละวันเนี่ยพอที่จะแลกของทั้งหมดแล้วนะเพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยมันจะได้ประมาณสี่สิบเหรียญนะลงได้วันละสามรอบก็หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับแล้วเนี่ยเราลงไปแล้วสองวันนะครับลงไปแล้วสองวันผมมีอยู่สามร้อยสี่สิบหกเหรียญนะครับซึ่งถ้าเราได้อีกวันละหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมอ่ะตีต่ำๆแปดวัน แปดร้อย แปด สอง สิบหก อ่าเก้าร้อยหกสิบนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อพันกว่าๆนะครับพันหนึ่งพันสองเลยนะเนี่ยแล้วไอ้การ์ด skill เนี่ยมันแค่ห้าร้อยเองนะครับแล้วแต้มที่เหลือเราสามารถไปแลกอย่างอื่นได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้านะครับแล้วก็หิน up skill นะครับ แล้วถ้ายังมีเหลืออีกก็ตามอัธยาศัยเลยครับอยากได้อะไรก็ไปแลกอันนั้นได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากลงด่านเจ็ดก็สามารถไปลงได้แต่ถ้าใครไม่ไหวด่านเจ็ดก็ลงชั้นหกไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Black Clover Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ live stream หน้านะครับบ๊ายบายครับผม